เรืองั้นตัดไปตอนนั้นก็แล้วกัน เอาล่ะสวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะ เมื่อกี้ผมตัดแล้วเราก็เอาไปก็สุ่มด่านสรุปได้ด่านแบบนี้ งั้นมาเริ่มกัน ก่อนเริ่ม เรือ มาลุยกันมา ผมว่าเซิร์ฟนี้คงจะเป็นพวกศัตรูกากก็มั้ง ไม่ใช่ AI ว้าว มาศัตรูเปิด skin ก่อน โอ้ snipe เหมือนกันเลย ดู snipe ที่สิ่งที่แต่ง ใช่ได้
Defend the objective. They have the bomb.
สิ่งที่กดให้ดูเมื่อกี้ก็ให้คุณผู้ชมดูว่าผมแต่งอะไรนะ แตก ไปไหนแล้ว อีกสี่ตัว ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่โดนสอยหลังใช่ไหม มันไป อ๋อตรงนั้นนึกว่าต้องไปตรงนั้น โอ้โห
Enemy contact. Need backup.
เปลี่ยนสายแล้วกันสายนี้เลย โอ้เหลือสองคนโอ้ยไม่น่าผีเลย
Tango down.
เจงโกเจ้า มันเลยสองตัวเฮ้ยนั่น โอเค AI โอ้ยเดินหนีเนี่ยนะโอ้ นั่นแหละ รอบแรกแพ้ดูทรงก็รู้ว่า AI ถ้าคุณผู้ชมนะไม่เชื่อว่าแพ้ได้แพ้ได้ไงก็ดูนี่ฮะมันวิ่ง ตัวนี้มันวิ่งหนี AI ตัวเนี้ย แล้วตัวนี้ก็เดินไปหาแบบตรงๆก็เจอแล้วก็ยิงไม่โดนแล้วก็เสียงโคตรดัง และ AI กับตัวนั้นมันก็จะไปกู้แล้วมันพอมันเห็นมันก็เดินผ่านแหละ ความเอ๋อของ AI ใน Call of Duty เขาว่า AI ตัวนี้ไม่มีอะไรหรอก เรียบร้อยอัดหน้า
Lost that round. It's not over
อ้าวที่หนึ่งได้ไงอ่ะ อ๋อ มาไหนๆก็เป็นสายละอ้าวใครฆ่าสอง เฮ้ย ใครฆ่าสอง
Objectives.
เออช่างมัน มันแต้มขี้โม้ไป เสียงเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคุณผู้ชมฮะ ไม่เห็นจริงดิอ๋อ แตก เหมาหมด
Nice work.
นี่ ACE ย่อมาจาก ยังไงไม่รู้ น่าจะเหมาแหละ เหมาศัตรู คำนั้นเนี่ยแปลว่าเหมาศัตรูหรือมั้ง
Objective. They have the bomb.
พอเล่นตานี้เสร็จตาหน้าก็สุ่มเฮ้ยปาระเบิดไม่โดน เอ้ยเอ้าฮะ มองยังไงอ่ะยิงมั่วๆโอ้โห ดูดิ โอ้โหยิงมั่วๆเลย มั่วกับโดนตอนนั้นรีโหลดกระสุนก็ไม่ทันอีก โอ้ยใครเนี่ย ไอเนี่ยอยู่นิ่งๆเพื่อ แล้วก็โดนสอยโอ้ โอ้ เอาเนี่ยมีตัวนี้ไปกู้แต่ไม่รอดเหมือนเดิมโอ้ย ไม่น่าไปลุยก่อนเลยน่าจะไปรอที่จุด A ไอ้อะ เอ้ย ไม่รอด โอ้ยแพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว โอ้ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มา มันยังไงกันแน่ดูดีว่าไอ้พวกนี้ ทีมเรานั้นมันจะรอดไหม ไป ไม่อยากเก็บ ขี้เกียจไปวางแล้วมันเสี่ยงมาก ยังมีคนคุ้มกันแต่นั่นแหละกาก เอาเฮ้ย อู้ อู้ ดีนามิก โอเคเอา กลายเป็นศพตรง เอ้ายิงยังไงอ่ะโอ้ วอตดูดิ เหี้ย damage แรงกว่า เออดี เออแล้วก็ตัวเดียวตัวนั้นแน่เลย ที่ยิงเรามีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่าง ใครเจอ เอาไม่เออทั้งคู่เอาเออทั้งเอาอะไรนะเอา อ๋อ เอาแล้วตัวเอฟเฟกต์นั้นคืออยู่ข้างบนเอาแล้ว โอ้ โอ้ เอานึกว่าจะ ไม่รอดโอ้ ดี
Nice work.
ดีเลยอะ ดีเลยโอ้ทีมดีฮะทีมมันเก่ง ทีมเก่ง ว่ะ โอ้ย นี่เอานี่ไปเลยเพื่อสัญลักษณ์รอดตาย
Bomb acquired.
มา ลุยถือปืนวิ่งไปด้วย ระเบิด อุ้ย โอ้ยเลือดรถโอ้ย โอ้โห ดูดิ
Contact with enemy!
โอ้ ดี
Target down.
แผนที่โอ้โหทางเอียงมาก
You're the last one.
หาจุด
Complete the mission.
ซุ่มยิงไก่ยิงจริง โอ้ งั้นขอตัดตอนนี้ก็แล้วกันไหนๆมันก็ไม่รู้ว่าแพ้หรือรอดเอ้ยเรียบร้อย มาที่นี่เขาจะเจออะไรต่อเมื่อค่ายนั่นเสร็จ เฮ้ย ไปไหนลูก โอ้ย บก นะถ้ามันมีช็อตเด็ดอะไรเดี๋ยวจะตัดมาให้ดูเดี๋ยวจะ เอาให้ดู เบื่อ เอ้ยไปเก็บดิ จะรอยังไงเนี่ยไปเก็บไป โอ้อยู่นิ่งๆเพื่อ
Lost that round.
สัตว์อยู่นิ่งๆหาพ่อมึงอ่ะ เออช่างมันเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เออ มั้ง
Destroy the objective. Bomb acquired.
มาไหม
Enemy down.
เพื่อนนะ
Targets in sight. Target down.
เออเหลือสองดีดีดี
Lost the
อ้าว เอ้ามองไม่เห็นเฮ้ยเลื่อนเฮ้ยโอ้โห ขออยู่กับเพื่อนคนนี้จะได้ support ได้ อ้าว เอาไปไหนแล้ว เอาไปไหนอะ
Targets in sight. Tango down.
Skin ตัวละครตัวนี้โหลดตอนไหนวะ เดี๋ยวน่าจะเหลือพวก
We got the bomb.
อ๋อเหลือ ดีดี3 ต่อ 3
Next round.
มาเปลี่ยนฝั่ง ขออยู่ตรงนั้นก็แล้วกันหวังว่าไม่โดนสอยอ่ะ
Defend the objectives.
เป็นสไนมีข้อดีเยอะแต่ข้อเสียห้ามเล็งบ่อยไม่งั้นศัตรูมันจะรู้ที่ จุดสมัครก่อนมาไหม มาไหม มาไหม โอ้ยยังไม่มาอีกอะ ตรงนี้มาไหมไม่มาแล้วมันจะไป โอเค บีแน่นอน
Last man standing.
เอ้า เหลือคนเดียว โอ้โห ตายรอบนี้คือบรรลัยเลย ชิ
Target down! Enemy in sight.
อยู่ไหนอีกตัว ไม่มี เอา เอ้ย เออ นี่แหละ นี่แหละ รอบชนะ ขอ เออ เอารูปนี้ไป เวลาการแก้ การกู้น่าจะพอนะ เออ ชนะ ชนะอย่างใสสะอาด มั้ง มั้ง กี่รอบแล้วเนี่ย มา เรามันก็เก่งซะด้วย รีโหลดกระสุน เอามีดฟันแล้ว เอ้า แล้วตัวนั้นก็ไม่ได้ตี ว้าว ดูผลงานตัวเอง สไลด์อิง แต่ทำไมไม่มีผลงานที่ตัวเองเล่นสไนเลย สงสัยปืนน่าจะเด่นกว่า เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณผู้ชมฮะ คือก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย